แล้วก็ต้องทำแต่ว่าเราเป็นคนไม่กล้าไม่เชื่อมั่นแต่ว่า
อืม
จะถอยไปแล้วดูมันนานเกินไปละอะไรเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ควรจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น เช่นนั้นมากกว่าก็เลยต้อง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วนั่นแหละเราจะได้มาจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราจะให้ใครมาขึ้นแทนมัน
หาเวลา ตลอดมันก็ไม่ได้
ในอนาคต มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต่อไปเราต้องทำไม ทำเองได้ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วคิดถูกแล้วมาที่นี่ <laughs> เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ในกระบวนการในการฝึกในการเป็นวิทยากรเนี่ย มันต้องฝึกอ่ะ มันไม่ใช่ทฤษฎี ทฤษฎีถ้าเรารู้แต่ทฤษฎีแต่เราไม่รู้เรื่องการฝึกปฏิบัติ มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่รู้แต่ทฤษฎีมาเรียนเรื่องทฤษฎีไปปฏิบัติก็เพราะผมเคยลองแล้วนะเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวยังไงก็ไม่ได้เพราะมันจะต้องทำไมด้วย มาฝึกปฏิบัตินี่พอฝึกปฏิบัติรอบสองรอบก็ไม่ได้อีกนะ เราถึงจัด3 วันไง
อืม
นี่ถึงเป็นเหตุผล
ค่ะ
เราจะมี step ในการฝึกแล้วไม่ต้องตกใจ คนที่ไม่เคยเป็นวิทยากรมาก่อนเป็นได้เลยอ่ะ
โอ้
ใน3 วันเนี้ย ไม่ต้องห่วงสบายใจได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเลือกสถานที่ถูกแล้ว
อืม
<laughs> แล้วแต่ละรอบแต่ละรอบนี่ก็จะมีการมีวิดีโอมาดูด้วยมาฝึกแล้วก็มาดูด้วยว่าเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เสียงได้ไหมบุคลิกได้ไหมรวมถึงบุคลิกท่าทางต่างๆทั้งหมดด้วย